สวัสดีนะครับ สวัสดีสองคนดูนะครับ มาทักทายกันหน่อยนะครับ กล้องไม่ชัด เป็นฝ้าอย่างนี้ <coughs> ออกมาทักทายกันหน่อยนะครับคุณ เอฟ ซี ยามบ่ายเด้อพี่น้องเด้อยามบ่าย ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปทำงานนะครับ ขอบคุณนะครับเก้าคนดูนะครับ นี่ก็เป็นถนนเลียบคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับคุณ เอฟ ซี ก็บรรยากาศเหมือน ฝนใกล้จะตกนะครับ แต่ก็ยังแดดนะครับ แดดแรงนะครับ <coughs> สวัสดีนะครับ คุณนางนะครับ ที่เข้ามาทักทายนะครับ ก็ขับรถไปทำงานนะครับ ตอนนี้ วันนี้ก็ร้อนทั้งวันนะครับ วันนี้ <coughs> นอนไม่ค่อยจะหลับเลยครับ วันนี้มันร้อนมากเลย ไม่รู้ว่าเย็นนี้ฝนจะตกหรือเปล่าเนาะ <coughs> ขอบคุณนะครับ สิบสองคนดูนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้นะครับ วันนี้ก็นอนหลับๆตื่นๆนะครับคุณ เอฟ ซี มันร้อน <laughs> นอนก็ห้าโมงเช้าแล้วตื่นมาก็ประมาณ บ่ายโมงนะครับ จากนั้นก็นอนไม่ค่อยหลับนะครับ เพราะว่ามันร้อนมาก ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่แวะมาให้กำลังใจลุงเพชรนะครับ แวะเข้ามาทักทายกันเนาะ ลุงเพชรก็นานๆทีก็จะได้ไลฟ์นะครับ ไลฟ์บ้างทำคลิปบ้างนานๆทีนะครับคุณ เอฟ ซี วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรครับ กับข้าวไม่ได้ทำกับข้าวอะไรวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทำนะครับกับข้าวจะทำอะไรดีเนาะพรุ่งนี้ก็ก็คอยติดตามดูนะครับ ว่าลุงเพชรจะทำอะไรกินพรุ่งนี้ บรรยากาศก็อึมครึมนะครับ ก็คงจะ ฝนคงจะตกนะครับวันนี้ดูแล้ว พอมันร้อนมาสองวันแล้วฝนไม่ตก นี่ก็เป็น ที่ลุงเพชรจะไปทำงานนะครับ เส้นทางนี้ก็เป็นทางลัดนะครับ ไปเคหะบางพลีนะครับ เอฟ ซี ขอบคุณนะครับที่ยังอยู่ให้กำลังใจกัน ก็แวะมากำลังใจกันได้นะครับ ผ่านไปผ่านมา ก็ถึงแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่แวะมาให้กำลังใจกันนะครับ ขอบคุณ ยี่สิบเอ็ด คนดูนะครับ ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวแว่นตาก่อนนะครับ มองไม่ค่อยเห็น ก็ไลฟ์สั้นๆนะครับ สักสิบกว่านาทีเนาะพอครับ <laughs> วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรคลิปก็ไม่ได้ทำนะครับวันนี้ก็เลยขึ้นไลฟ์นะครับ โอ้ยเป็นตากันเลยพี่น้องเลย ลายหมดแล้ว ก็ทักทายกันเข้ามานะครับคุณ เอฟ ซี นี่ก็แดดร้อนนะครับเนี่ยแดดจ้าเลยตอนนี้ แดดจ้ามาก ขอบคุณนะครับยี่สิบสองคนดูนะครับขอบคุณนะครับคุณน้องนางนะครับ ที่แวะ เข้ามาให้กำลังใจลุงเพชรนะครับขอบคุณนะครับ นี่ก็เป็นโรงงานนะครับโรงงานที่ลุงเพชรมารับพนักงานนะครับตอนนี้ ก็รับออกสี่โมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะไปทำงานบริษัทต่อนะครับ ขอบคุณนะครับยี่สิบหกคนดูนะครับ สวัสดีนะครับคุณจิตเปล่านะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาทักทายกันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ <coughs> ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ก็ แดดก็ยังเปรี้ยงครับสี่โมงเย็นแล้วเนาะสี่โมงจะครึ่งแล้วก็ยังแดดก็ยังร้อนอยู่นะครับ เดี๋ยวก็มีแดดเดี๋ยวก็มีฝนนะครับ นี่ครับแดด แดดแรงมากเลย ขอบคุณนะครับที่ยังอยู่ให้กำลังใจขอบคุณนะครับสิบเก้าคนดูนะครับ เอฟ ซี เด้อ ที่นี่ก็เป็น มันก็เป็นโรงงานเนาะแถวนี้ มีแต่โรงงานนะครับ ก็เหลืออีกประมาณ สามสี่ นาทีนะครับเดี๋ยวลุงเพชรก็จะได้ลงไลฟ์นะครับ ก็ใกล้จะได้เวลาแล้วนะครับ ก็ไลฟ์สั้นๆ <coughs> ทักทายกันพอให้หายคิดถึงนะครับ <laughs> ลุงเพชรก็จะมารับ ก็จันทร์ถึงศุกร์นะครับคุณ เอฟ ซี เดี๋ยว เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็สามวันเนาะหยุดสามวันนะครับเสาร์อาทิตย์จันทร์นะ ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งเนาะวันที่สามนะครับ ก็ชีวิตคนทำงานก็ประมาณนี้แหละครับคุณ เอฟ ซี ก็ชีวิตหลังพวงมาลัยก็ประมาณนี้นะครับ ก็อยู่แต่กับรถนะครับลุงเพชร วันๆ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาทักทายกัน ลุงเพชรก็คุยไม่เก่งก็ ต้องขออภัยนะครับคุณ เอฟ ซี คุยอะไรก็ไม่รู้เนาะ <laughs> คุยไปเรื่อยเปื่อยแหละ ทักทายกันเข้ามาเด้อคุณ เอฟ ซี ใครที่ว่างก็แวะมาให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ทักทายกันเข้ามาครับ เป็นยังไงเนาะ ที่อื่น แดดอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้ แต่แถวที่ลุงเพชรอยู่วันนี้ไม่ยังยังไม่ตกนะครับฝน อากาศร้อน <coughs> ทักทายกันยามบ่ายนะครับ ก็สี่โมงเย็นแล้วคุณ เอฟ ซี ขอบคุณนะครับที่แวะมาให้กำลังใจกันนะครับ ขอบคุณสิบสองคนดูอยู่นะครับ แดดฮ้อนพี่น้องเลย ก็อยู่แต่ในรถนี่แหละ ลงไปก็ร้อน ก็อีกเหลือประมาณสิบนาทีพนักงานเขาก็เลิกแล้วนะครับ <coughs> ขอบคุณนะครับสิบสองคนดูอยู่นะครับ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณ เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวลุงเพชรก็คงจะได้ขอลงไลฟ์ก่อนนะครับก็ไลฟ์สั้นๆเนาะ เดี๋ยวค่อย ไลฟ์หน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับไลฟ์นี้ก็ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องลุงเพชร ชาแนล ด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ ลงตรงไหนเนาะ <laughs> ลุงเพชรก็ นานๆทีไลฟ์ ลงไม่จำไม่ค่อยได้นะลืม ขอบคุณนะครับคุณนางนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจลุงเพชรนะครับขอบคุณมากๆนะครับ